เดินเข้าไปในคลับเขาบอกว่ากูคือ
เอาเลยดันเลย
ไอ้เฮียนั่นมันมองสาวกูมันอยากมีเอ้ยเงินกูเยอะขึ้นแต่ชีวิตกูมีแต่ แต่ว่าเสื้อผ้ากูซื้อไม่ได้กูไม่มี เอ้ย on gang N K P Hey, that's just not my problem. She really got need to sing, huh? Hey, I'm bro. Come on. Go, go, Chrome Harlem Michael Mirror คือมา ถ้าเพื่อนกูเอาแฟนมึงไป that's not my อยู่กับแก๊ง I'm pouring drink ให้อยากมี เอ้ยเก้ามมหรือห้าห้าหกในใครมี ไอ้นี่ก็ อีนี่ก็ พวกมึงทุกคนมารวมหัวกันมันก็คือ อย่าหัดทำตัวเหมือนสู้เดี๋ยวมันจะกลายเป็น ไอ้เฮียนี่แม่งเลี้ยงไม่เชื่องมันเสือกเป็นอ่าถ้ามึงอยากงัดพวกมึงก็สะกิดมาไม่ต้องบอกว่ากูติดยาไอ้สัตว์แล้วกับพวกกูเดี๋ยวพวกมึงได้เห็นภาพติดตากูไม่จิกตากูมี เอ อาร์ พี อยู่ในเป้มึงคงไม่อยากเป็นเจ้าชายนิทราหายไปได้ในพริบตาแพร่มอยู่ในเน็ตมึงเมาฤทธิ์ยาไอ้นี่ก็ อีนี่ก็ พวกมึงทุกคนมารวมหัวกันมันก็คือ อย่าหัดทำตัวเหมือนสู้เดี๋ยวมันจะกลายเป็น ไอ้เฮียนี่แม่งเลี้ยงไม่เชื่องมันเสือกเป็นอ่า
อยู่นะ
วันวันๆมึงเอาแต่โพสต์อ่า
กระเป๋าวีละร้อยร้อยห้าสิบอะ
นั่งอยู่บ้านทำตัวว่า broke อ่า ไปแดกทองสมิธมึงแดกแต่โจ๊กอ่า
เติมเติม
คนเขามองมึงโบมึงก็เลยชอบโกรธอ่าอ่า You say you was a hothead, we be calling you a dickhead.
อ้าว
I'm with the gang and them, you be with man, don't think you slick, yeah. Keep talking shit for clout until we bounce out with them sticks, yeah. ปีนี้โคตรจะมันทั้งเงินและสาวของกูมัน thick, yeah. Go. มึงงอแงเหมือนกับเด็กอ่ะกูว่ามึงรู้สึกใจไม่ดีทุกครั้งตอนที่กู flex ถ้ามึงนั้นเกลียดที่กูนั้นรวยกูคงต้องทำให้พวกมึงเจ็บอ่ะกูเชื่อใจใครไม่ได้กูเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กอ่ะ Go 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 go.
นั่น แอมโอ้โห